มีโอกาสได้ไปทำบุญกับเขาอีกแล้วจ้า ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่สมจิตนะคะ สวยแล้วยังใจดีอีก หาชุดสวยๆมาให้น้องได้ใส่กัน วันนี้เราจะไปงานบุญกฐินเปิดวัดใหม่ ชื่อว่าวัดพุทธสามัคคีอยู่ที่เครเฟลนะคะ ที่อยู่ตามนี้นะคะ เผื่อว่าใครอยู่ใกล้ๆสนใจอยากจะไปทำบุญอีกค่ะ เข้าไปถึงภายในวัดก็ขออนุญาตหิวได้ไหมคะ จะบาปไหมน้อยังไม่ได้กินข้าวเช้ามาเลยค่ะ เห็นอาหารท้องก็ร้องรอเลยอ่ะก่อนอื่นก็ต้องทำบุญก่อนซะหน่อย ไม่ได้เตรียมอาหารมาถวายเพลด้วยนะ ขอทำบุญกับเพื่อนอ้อย ก็กะว่าจะมาถวายซองทำบุญกับต้นผ้าป่าอย่างเดียว ด้วยแรงศรัทธาของคนไทยแม่เจ้าภายในวัดแทบจะไม่มีที่ยืนเลยต้องรีบออกมาอยู่ข้างนอก วัดเปิดใหม่นี้แต่ก่อนก็จะเป็นร้านอาหารเก่านะคะ วิวสวยมีแม่น้ำด้วย โอ้โอ ตรงนั้นมันคืออะไรนะทำไมคนเยอะจัง มันก็คือโรงทานขนาดใหญ่ของพี่น้องชาวไทยผู้มีจิตใจบุญทุกคนค่ะ และหนาแน่นไปด้วยผู้คนเยอะมาก คือมันมากจริงๆ ไม่รู้จะอธิบายยังไง โรงทานแทบแตกจ้า เป็นวันที่เจอคนไทยเยอะที่สุดในรอบสองปีที่มาอยู่ที่นี่นะคะ ได้ยินคนพูดภาษาไทย ภาษาอีสานบ้านเฮาใจมันก็ชื้นขึ้นมาเลยค่ะ ได้แล้วได้ของกินหนีไม่พ้นขนมจีนอีกค่ะ แซบแซบดูโรงทานร้านนี้สะออนคกตำส้มตำเพิ่นป๊าดก็ใหญ่คักแถตำทีได้ทีละสิบแม่ค้าตำส้มตำก็สวยนะคะ
จาน
สวยและแซ่บค่ะ เจ้าภาพวันนี้สวยทุกคนเลยนะคะ สวยแล้วก็รักสนุกและก็ตลกชอบพี่สวยจังเป็นคนตลกอีกไม่กี่ปีก็จะเลขหกแล้วนะจ๊ะ โอ้แม่เจ้าไม่น่าเชื่อ ไปชมบรรยากาศภายในงานกันจ้า อ้าวสดสวด
เป็นห้างนอกเพื่อเหลือแบบ อีสานน้าให้หลุดลนหน้าตะสินหน้าเป็นผู้คนนำมารอโฆษณา อายมีคนงามนา ชายเอ้ยไปบ่เมื่อน้าแม่นนำน้องเมื่อนำน้าแม่นน้องบ่ ค่ารถน้องบ่ให้เสียค่าเมื่อน้องบ่ให้จางน้องสิตายน้าแม่นเป็นจางเอละวันน้าให้อายที่ตายเป็นรถกะละแม่นแท็กซี่ วนอายดอกแม่นที่เมืองอายมีคนงามน้องนา คนงาม
ข้าไปหมดเมื่อเจอรสกระเทียมดอง แหมสุดยอด เมืองไทยนั้นมีโอท็อป เป็นจ็อบของชาวบ้านทั่วไป วันตำบลวันโอท็อปนั้นยังไง
สิ่งที่ดึงดูดอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะมางานนี้มากก็คืองานนี้มีตลาดนัดไทยด้วยนะ พูดถึงตลาดนัดไทยมันก็จะมีแต่ของไทยๆใช่ไหม คือตั้งใจอย่างมากที่จะมาซื้อผลไม้สดผักสดๆไปทำอาหาร แล้วถ้าเรามาซื้อในงานแบบนี้เราจะได้ปริมาณเยอะ แล้วก็ราคาถูกกว่าอาเซียมาอีก บางทีก็จะได้สินค้าลดแลกแจกแถมกันไปเลย แม่มาทั้งทีฉันก็ต้องเอาให้คุ้ม ตอนมามีแค่กระเป๋าใบเดียวนะ ตอนกลับได้เป็นสิบถุงจ้ะ เพื่อนทักว่าโอ้ยจะมาเหมาตลาดไปเลยหรือไง แหมก็มีแต่ของชอบอะเนาะ ขอซื้อหน่อยเหอะ เสียดายที่พี่ทอมวันนี้ไม่ได้มาด้วย เพราะเป็นอาทิตย์ที่ต้อง standby อยู่บ้านเผื่อมีงานด่วน ว่าจะพามากินของฟรีจักหน่อยพลาดเลย โอ้ยเอ็นดูสามีเพื่อนกินส้มตำใส่ปลาร้าอย่างแซ่บ พี่ต้อมเป็นคนที่ชอบกินอาหารอีสานแล้วก็กินผักไทยเก่งมากนับถือจริงๆ ตัดภาพมาที่สามีตัวเอง อันนี้ก็ไม่กิน อันนี้ก็ไม่เอา โอ้ยหนอ อันที่ซื้อๆไปวันนี้เนี่ยก็เพื่อตัวเองทั้งนั้น สามีไม่กินจ้า แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่กินนั่นก็คือใบโหระพา เอาไปใส่แทนใบกะเพราทำผัดกะเพราเพิ่นว่าแซ่บว่าซั่นกลับมาถึงบ้านเอาผักมาโชว์แม่ย่าแล้วก็เอาของกินมาฝากแกด้วย แกบอกว่าอืมดีจัง ฉันดีใจที่เธอคิดถึงพวกเรา มีมานิดหน่อยเอง จะเอาก๋วยเตี๋ยวมาฝากแต่บ้านนี้ไม่กินก๋วยเตี๋ยวจ้ะ เขาบอกว่าเขาไม่ชอบเครื่องเทศในก๋วยเตี๋ยวมันกลิ่นแรง